นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟ เห็นไหมคะ จะเห็นเอ่อสับปะรดชัดๆเลยนะคะ สับปะรดแล้วก็เม็ดกระถินนะคะตำแบบอีสานอีสานนะคะ ไม่ใช่ตำไทยนะคะ ซูมซูมให้ดูนะคะ กินคู่กันนะคะ นี่เลยผัดหมี่ กับส้มตำ ค่ะ ผักมาทั้งสวนเลย เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ผัดหมี่กินกับส้มตำนะคะ นี่เรียบร้อย สวัสดีค่ะ พรก็จะทำ ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่เดี๋ยวจะทำกลางวันนี้นะคะ ผัดหมี่เขาเรียกหมี่อะไรหมี่ขาวป่ะไม่รู้นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีนี่นะคะ หอมนะคะ เดี๋ยวจะเจียวหอมแล้วก็น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะขามนะคะ เดี๋ยวก็ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ แต่น้ำปลาไม่ได้เอามาโชว์เนาะ แล้วก็ใส่นี่เลยนะคะ ใบกุยช่ายนะคะ ใบกุยช่ายโอเค เล็กอย่างหนึ่งนะคะ ต้องกินคู่กันนะคะ ก็คือ ส้มตำค่ะ วันจะตำส้มตำปกติไม่เคยตำเลยนะคะ วันนี้ใครจะกินกับเรามั่งเนี่ย นี่นะ แล้วก็ใส่สับปะรดนะคะ แทนมะนาวนะคะคนก็ไปเก็บมาจากสวนเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ นี่เครื่องปรุงนะคะ เหมือนแม่ค้ายังไงไม่รู้ใส่ตะกร้านี้มาเนาะ นี่นะคะ ก็จะมี มะเขือเหลืองเอ่อมะเขือเทศแล้วก็พริกสดนะคะ ทำสองเมนูเลยนะคะ วันนี้ กระเทียมนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดกันแล้วนะคะ ใส่หอมซอยลงไป เหลืองแล้ว ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ
ตอนนี้หอมมาก
ใส่น้ำมะขามนะคะ ก็ใส่ น้ำปลาลงไป ใส่พริกนะคะ ใส่น้ำ พริกใส่พริกเยอะเกินไปเผ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออน่าจะถูกแล้วล่ะ ค่ะ ผักมาทั้งสวนเลย เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ใบกุ้ยช่ายใบใหญ่มาก กุ้ยช่ายงามมากเลย ใบเบ้อเร่อเลย อืม เส้นมันเหนียวมากเลยนะคะ หรือว่าเขาต้องตัดเส้นมันด้วยหรือเปล่าไม่ต้องตัดอะเนาะ นี่หมี่ขาวไม่ใช่ไม่ใช่เส้นหมี่ไม่ใช่เส้นเส้นเล็กเนาะ เรียบร้อยปิดไฟ เอาชามมาให้หน่อยชามอยู่ไหนอะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นหมี่อะไรเหนียวมากเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ หมี่ขาว ผัดหมี่ขาวนะคะ กินกับส้มตำนะคะ